เมื่อคืนไปได้ตัวใหญ่ตัว
โอ้ย
ได้ตื้มช่องบ่ตอนแจ้งบ่
ได้ตัวนึงลุดสองโตผู้
อืม
มาส่งมาเอาดันอะไรนี่ ทำมาเพียงๆโดดลงเลย
ลงรถลงรถ
คือบ่
ลงแล้ว
คือบ่เหลี่ยมนี่
ลงคือบ่ฮู้ข้านมันนะ
ได้แล้ว
บ่บอกปิดปากเลย
ข้านกันจักทั้งเลอทั้งเลอ เดมีหลายหู
บ่เป็นตัวนี้ขอ
มันมีมันมีมีสัญญาณ
นี่นี่
มันมีผู้เบิงเออ
นี่ นี่ก็จะปิ้น
อ่าก็ได้เก้าต้น
อ้าว
ยังเจ็ดวัน
ไปว่าทางเก้าเอาไหมบ่ ปืนเลย
เอากลับทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อสักครู่สุกคน สบายดียามแรงพี่น้องมื้อนี้มาร้านหนูโดยเฉพาะเลยมื้อนี้ มาฮอดคำ
ตกแถวนี่แหละ รุดจีบุ พวกมา
เดี๋ยวรถแล้ว ไปเดี๋ยวเราไปกองข้าวไว้ได้มารอบก่อนได้จักตัว
หกโต
โอ้แม่นหมดเลย
โอ้ยมันได้เครื่อง
ยังลายขนาดนั้นบ่
โอ้หนู คือเพิ่นนั่นผู้พามาทีมงานอันมานํมาน่ะยังอยากมาอยู่เนี่ย
เออ
ยังอยากมาซ้ำไปอยู่อ่ะ บ่ได้แล้วว่าต้องได้ไปแก้มือแล้วว่ะ ฝากกันยิงบ่ถึกทุกคนยิงบ่ถึก
อืม
มันจะคอยได้หนูทุกคนจะได้หนู
เสียงพอได้หลายเติบเนาะ เอาเดี๋ยวมันนี้กลับมาใหม่อีกเนาะ มาซื้อมันโดยเฉพาะเลยมันแถวนี้มันอยู่นะนี่ นี่แถวนี้
คือเพิ่นเลาะเบิ่งห้อยมันบ่เห็นว่ามื้อนี้
แล้วนี่ มันกินเบิดแถวนี้ เออครับอยู่ด้วยหันบนคอยกองเห็นมั้ย
จังเลย
คอยกองให้อยู่ถึง
เขา ทางบ่แล้วนะเดี๋ยวนี้มีแต่มาจอบโลดบอกทางโลด
แต่ว่า ขันท้าให้ดีดีเอาทางเป็นทางยาง มันชี
นี่แล้ว พี่มาเบิ่งพี่ทาง
ทีมงานทางมาแล้วทีมงานมาหมดนะ
มีทางนึงนี่ นี่เห็นบ่รู้อยู่
โอ้จนเก่ง เออได้เลยนี่
มาเมื่อไหร่
นะมันอยู่ในเดี๋ยวนี้ค่อยค่อยกอง
ส่งกองอ้อยเอ้ยคือเพิ่นแก้ส่งแค่ข้างในได้มื้อไหน
อ๋อเถอะ
คือได้ได้บ่ได้พักกันได้หนูดอก
เกปะชื่อของเรา
เออ
นี่เดี๋ยวนี้ก็มีทาง
คือขนาดเบิ่งวีซ่า
นี่เดี๋ยวนี้แหละมันกัดยากูกัดกูกัน
เจ้าเจ้าของเขาใช้มันน่ะ
กองกระทึกนี่แหละนี่เธอถึง
นะโอ้จักหมอ
มันกินอยู่ปะ
เออเบิดตัวนี้
กองชานโลดแต่มันหมด เด็ดทางมัน
โอ้กองกองที่ทางมันโดด ยืนมึงอยู่ยืนมาหันบ่แนมเห็นบ่
เห็นบ่ กายเห็น
โอเคโอเคน้ำน้ำ น้ำลายแต่แต่อันนี้หมุนก็บ่ได้
สั่งแค่น้ำมันนี่
บ่ถือกับถือแล้วบ่
กู จำน้ำวายขี้หนูอยู่ผู้แล้วไปสั่งกัน
นี่แหละกับกับอันนี้
เออ
มัน
พอดีแล้วมันมาชื่อมันฮะกินข้าว
เออมา
เอาจะได้เข้ามาดักพี่น้องเออมันมืดแค่ก่อน หนูแถวนี้อ้อไหวขนาดเลย
เพื่อนนี่ยังมาลาก็ได้มันจะเอาลงเผา แต่ว่ามันออกกินดีเขานะ
อืม
ที่ยังเผาอีก
อยู่บ้านเฮามีลมอยู่ผู้นี่มันต้องโห้งเลยลม คืนนี่ก็โอ้โห กินบ่ ว่าแต่ ขุยมันเนาะอยู่ยะอยู่แถวนี้ของเฮิรนมันอยู่เดี๋ยวนี้ กินบ่นะ
กินหมดละมันยัง
เออ
กองมาลด
มันเลาะดอกแถวนี้คือ
ยังเลาะเอาเนี่ย
ยังเลาะ มันกินแล้วนอนดักบัด
ได้นี่นี่แหละหนูใหญ่ตัวหนึ่ง
อืม
มันยังไม่ยังมากินอยู่ช่าง
เฮิรนมันหู คอดเป็นขุยเลยแถว นี้ เดี๋ยวหอมๆอยู่เนาะ
ทางมันแต่ว่า
เป็นแต่อยู่
บ่คักนะตอนนี้ มันแปลนโพด
พูนนะกองเอาไปในพู กองเอาไปใน
นี่แต่กองที่ทางเก่ามัน ทางมันกินแล้วนี่นะ แต่ว่าที่เปิดก็มันบ่แม่นแนวเปิดแต่แนวมันบ่กล้าเปิด
เดี๋ยวเราหาดังไฟไว้แล้วก็ กินกาแฟ จังเข้าไปนะจักหน้อยมันเออมันออกมาก่อนมันเริ่มมืดแล้ว มาแยกกันเฝ้าหนูมื้อนี้ ติดตามรับชมไปด้วยกันพี่น้องมานหรือบ่มานก็ได้ มีคักตัวมันล่มนี่เลย เสียงห้องก็ หาแผนสำรองก่อนพี่น้อง หนูบ่เฮาของเขาละ จับเขตไว้ก่อน เขตขาค่ำ แต่หลายเติบเลยนะ
กินยาอยู่สองห้าบ่เห็น
เรียบร้อย โอ้โห
กำหางอะไร
มันหักก็ออกมาเนาะ
หนึ่ง หืม
แบบมันล่มแห้งเลยหนู
เออ
มันเป็นอะไร
ไปเลือกไปเลือก หักหนูออกอยู่มันหัก
อืมออกอยู่
บ่บ่นะปานใด
มันบ่ใหญ่ไปเลยเนาะลูกมัน อย่างน้อยก็พอได้ปิ้ง
เนาะ ไปเนี่ยแรงว่าซั่นซะ
อืม
เทิกเทิก
นี่แหละเก็บเขตไว้สำรองนะ อ่ะขึ้นหาเห็ดอยู่เห็ดกินนะนี่ ได้เขตนี่ละหนูก็ได้ตัวเดียว เขตได้หลายเติบ ทั้งยีนผมตึกหนึ่ง เมนูมันนี้บ่มีอย่างไรเนาะ หนุ่มก็ได้ตัวเดียวแกงเขตเนาะ เดี๋ยวข้าวละมันมากินข้าวก่อน พอดีมันสงัดลมแล้วมัน ยังไปเว้นมันไม่
อยู่ในเชิญออยตาแดงให้กับเฮาเบิ่งเว้นนี่คือป้าตัวของก็บ่ได้คือ ห้ำ อันเจ้าบ่ชวนมาพี่สิก็ไปหาแล้วพอเดียวก็ไปแล้ว ดูแล้ว โธ่กำลังครอบ ครอบเขาว่าเฮาสิไปการเรื่องมันจะโทร มีเขาทุก ก็ไปแหละแต่ว่าคือเฮงจะกินแล้วว่าเฮาแล้วว่า
เรียบร้อยแล้วแกงเขตนะ
นี่ มันแซ่บ
เนี่ยของมักอยู่แล้วแต่ว่าเฮาอันนั้น
ปิ้งหนู เฮ้ยเจ้านางตัวนั้น
บอกเขา มักเจ้าให้กับมัก
มักคือ ไอ้มีมัก
ไปแล้วพอก่อนละที่จะไปดูจักเด้อเฮาสิย่างลัดไป
เอามาเข้ากัน
หายิงกระต่ายพร้อมมันว่า
น้ำบงสด
มันก็ท่าแล้ว
ไม่หรือเปล่าหนู อะไรมัน
หาปืน ข้าวเจ้าหาอะไรแซ่บไปข้าวเจ้า
เชฟกินตัวนี้ก่อนเลยแต่วันเขาเย็นนั่นแหละ
เอ๊ะเย็นก็แซ่บไว้ข้าว
เขาเยอะ
มานี่ข้าวข้าวหอนเอาไหม นี่ข้าวหอนแล้วนี่ นะเอากินหัวนี่
ไม่ได้กินคักกับเชิญกินหนู
นี่ได้ครับ
ได้หลายนะจริงๆก็ เอากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวไปดักหนูต่ออีกนะ คือพันนวดเป็น กวักไฟแวบๆน่าจะหนูออกแล้วล่ะเดี๋ยวไป ดักหนูสักสักพักหนึ่งแล้วจะกลับมานอนนะเอา มีแต่หนูบ่ใหญ่ไปเลยนะมันออกมา ลักขนาดยิ่งนั่นก็บ่ทัน ไปหาพักผ่อนก่อนนะ เที่ยงคืนละ เดี๋ยวติดตามกันต่อในมื้อเช้าก็ได้ สำหรับคลิปนี้ ดึกและเย็นเนาะเย็นเนาะอากาศเย็นแห้ง พบกันต่อในตอนเช้าพี่น้องเดี๋ยวเราไปรัดไก่ป่าตอน ไก่ป่าขันลงก่อนก่อน จังมือนะ บัดมันมีถือยิ่งก็เคยอยู่ก็มีถือ อ้าวกู กินเอิกเชื่อคักปันยังมีถือ เป็นไงวะ นี่ ใต้ไม้นี่เรียมเรียมมานี่ ยิงกัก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 ไปเลย จะดูดูดไป มาดอมีถือจักเส้นหนบ่เห็นจักเส้น ถืออยู่ จักถือนั่นเลยถือดาดเอานั่นน่ะเลย แต่คนมัน ได้แต่คนมัน <laughs> โอ้ โอ้ตะลี ก็เคยจำนี่ยังมีถือ ถือถือตะลุว่านนะรู้โดดไปถือ กู อันนี้ขนมันก็ ตายแต่ถ้าขนมันเจอ หาลงมาเป็นนั้นเลยนะ น่ะนี่น้ำนี่ ปีวิ่งวางวิ่งวางลงมาอยู่ ถือลายเติบอยู่ อืม อืม มันถึงเป็นจังว่ะ แล้ว หมดสภาพ เอาเสื้อไต้ไหมมาดิ้นดิ้นดิ้น โอ้ มันบ่คันเลยนะมันคัน แจ้งคักมันยังบ่คัน ยันรอดนะยิงโอ้ยบ่ได้เรื่องเลย ยิงไก่กับบ่ได้ ล้อมือนะ นี่จะมือไวเด้ มีเวะ กับมือเฮ็ดเวะนะ นะยังไม่ได้ตื่นอยู่ มือว่ามันนี่ เดี๋ยวผลงานเมื่อคืนไปได้ตัวใหญ่ตัว
โอ้ย
ได้ตื่มชองบ่ตอนแจ้งบ่
ได้ตัวนึงลุดสองโตผู้
อืม
ยิ่งเลยพลากลูกนาไปไล่คุบลูกนาแล้วก็บ่ทัน
นั่นคือ ตายล้าแล้ว
ทันลงรุดเดียว ครึ่งรู้ยังไหม
เอาเดินทางกลับก่อนบัดนี้ ไปทางเรือได้ในผ่านไต่ย้อยพอดีเนาะ มีเวะเดี๋ยวมันนี่พากันมือไว้เด้ กลับมาเพิ่นแล้วก็ เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของไปต่อพี่น้องไปเฮ็ดเวะก่อนบัดนี้ ไปเฮ็ดเวะช่วยอ้ายก่อน ย่อเสาเฮือนเพิ่นนะบัดนี้ ไปซอยเพิ่น เสาก็มาฮอดเลย ทีมงานกำลังคุกตัดต้นไม้เนาะเพราะว่ามัน เขมอะกับต้นไม้นี่ <laughs> บักคือบ่ เห็นบ่นี่ มันรู้นกเขาอ่ะ เอ้ย นี่ห้างมัน เขาสว่า เออนกเขาอันไฟอันนี้ ห้างเขา นี่ห้างนั้นก็มีอะขากะไข่ เอาห้างนึงมันอยู่ในนี่เลย
โอ้ประมาณเลยเนาะ
โอ้มันมันเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> หมานหมานอยู่ในนี่
มันเข้มบ้าง
มาเฮ็ดอยู่นี่ตั้งตั้งหลายมือไม่เห็นเนาะ เป็นลูกเลย
เออไปฟักเนาะนั่น ฟักเนาะ ต้องใส่เขียนยกนะเพราะว่า แห้งคนบ่อย มันเสาเหงา
ต้องทางนะเขาเล่งกันนะ เล่งเรียกเลย ไม่เขาก็ตอกเขาเล่ง
เฮ็ดมาเดียวได้ เราตั้งไว้ตั้งไว้ไม่เข้า
เออเนี่ยมันนะเอาซิกเองแล้ว
ถ้ามีกันการเยอะมันแล้ว
ตีนน้อยก็ได้เนาะเฮ็ดบูวือจริงคุมนี่เป็นอะไรตั้งเจริญ เสายาวนี่ใช้คนย่อก็หลายคนเติบพุ่นเลย เสียงมันสิล้นทับโหนึงพอแห้ง
ถ้ามันยาวย่อบ่ได้เสา
อืม
เสาอันนี้ได้ ยาวย่อบ่ได้กันเสาใหม่แล้วไทยเขาย่อเป็นบีน่ะย่อได้
อืม
แต่เสาใหม่เสาที่ปูนนี่สิไปย่อคือเสาอันนั้นบ่ได้ เสายาวไปเสาสาม
โอ้ย่อนี่ก็ไม่ได้ง่าย
เสาอันใหม่แล้วมาตอกปูใส่มองได้ก็ได้
ใช้รถย่อกะ ไปพุ่นวะไปเบิ่งนั้นวะ เตรียมแล้วใจนะ ที่โต๊ะสูงที่โต๊ะต่ำใช่ไหมเลย
ไม่ได้เอาบันไดเงาเข้ามา
เอาลงไปลงนี่มาลงพุ่นนะ
วันแรกบันไดอยู่ไหม บันไดเงา
หก แปดสิบสอง
เป็นทีมงานพอบ้านดองกับยักษ์
สี่ <laughs>
คนละทีมแล้ว
คนละทีมแล้วหาแต่ว่ามันไปน้ำเฮาซื่อ
วันดองนะมาเป็นทีมงานจุคอยแล้วตัวนี้
<laughs> ประวันดองนะบ่มีทีมเด้ ประวันดองนี่ไปเรื่อยๆนะ
คนสองสี่ หก หกตอนนี้หกคน เออ ตอนนี้หกคนแต่น่าจะมาเพิ่มอีกแล้ว เออบังเจ๊บอก
มันก็มีบ่อนโต๊ะตะปูติ
เจ๊ลำหนัก
ฮะ
ไม่เข้าใจจะพูดสิบสองบอก สิบ สิบก็ได้บอก แล้วก็บอกว่าจับระดับพักมันได้ท่าไว้ถึงแล้วระดับมัน
เออเนี่ยมันจะตั้งมันก็จะตั้งเขาอยู่แต่ชื่อนะ
เออเอาให้มันได้เอาข้าวซื้อเอาแนบมือในตาว่าคนบ่เสี่ยงกับพ่อนะ
แบบว่ามันย่านมันล้มแต่ชื่อนะ
เสกอะไรกับพ่อแนบมือในตาเนี่ยนะ
ไหนบอก
บ่ได้ให้มัน
ไปเอาคันได
ลงลง
คันไดอยู่ใช่ครับ
ส่งมาพี่ส่งมาส่งมา
นี่คันได
ล่มเอาไปหาล่ม
บนแล้วจะมามีอีกคันหนึ่ง
ส่งมาอีก ได้สั่นอยู่หน่อยแพ้
คุณนะก็
พอได้สั่นก็ได้ก็ถึงกัน
ได้วางเลย
หาแพ้เอาไปใส่ ตามกระดานแล้ว
ดูเอาเลยสบายเนาะโบมี
ตึก เออ
นาเนาะทำตัวใดก็ได้เนาะ
เสานี้วะ
หาก็ได้เช้าหนึ่ง
เสานี้
ใช้เสานี้
ตับก็ได้ได้พี่น้องแล้วพี่
ใช้เสานั้นใช้เสานี้
ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ก็ได้สองอัน
ถึงเด้อบันไดนะ
เฮ้ยสี่ขาเลยยานเชียงเลยตัวน้อยๆนึง
มันบ่เคยเห็นควายโลก
เออ
ควายกับสี่ขากันมันไกลโลก
<laughs> ควายแล้วคะเนี่ยมันยางอยู่นี่มันชึ่งอยู่บนเก้ามันล้มแล้ว
อ่าส่งมาเอาเข้าดันก็ได้นี่ มันมาเพียงโดดด้านตั้งลงแล้วก็ลงแต่ว่า เพียงเลยเราเข้าไปลงสุดบาท
และเบิ่งหูมันนั่นแหละ
ลงลงเลยลงเลย
ลงรถลงรถ
คือบ่
ลงแล้ว
คือบ่เหลี่ยมนี่
ลง
ได้แล้ว
บอบอกปิดฟังเลย
ข้านก็ตักทั้งเลอทั้งเลอ เดมีหลายหู
พอเป็นตัวนี้
มันมีมันมีมีสัญญาณ
นี่นี่
มันมีผู้เบิ่งเออ
นี่เหลี่ยมนี่คือ
พี่
จอกมาตรงเขาแล้ว
รวมดิ ต้องเอาใหม่มาทุบเขาก่อน
นี่ไม่ได้ตีนะ นี่หูข้านนะพี่ นี่หูข้านนะ
โอ้ยนะไก่ตาย
เนี่ยไร
กับข้ามาทีแล้วก็เก็บ
นี่นี่ นี่ ข้าน
พันเอ็นค่าร้อยมันจะอยู่เขาดัก
นะ เออ
พันเอ็นคาดออกรวม
แล้วมันก็ที่จะสบายนะ
รวมรวม มันจะอยู่นาน
อ่าก็ได้เก้าต้น ยังเจ็ดวัน
เออทางเก้าเอาไหมวะ
ได้ช้างชำนาญงานพุ่นละ ผ่านนวดเพิ่น เฮ็ดเป็นมือกู้อันเพิ่นนะ
เป็นบ้านดองเขาละ
แม้แต่ อันร้านหนูเย็นก็เก่งเพิ่น แต่ละมื้อนี่ อ้อไปเช่า ไปตั้งเช่าคู่มือวะไม่ค่อยได้อยู่แล้วเนาะ
อืม
ไปเรื่อยๆแล้ว
เลยเลย
แล้วนี่ไปใช่เลย
จักไปบ้านอย่างยังมีอีกงานหนึงยังมี
ยังมีอีกงานหนึ่ง
บ้านหนึง
เอ
เพิ่นยังไม่ได้บอก
อ เอา เพิ่นมายกนี่แล้วแล้วเพิ่นก็ไปต่ออีกเลย คือว่างานนี่มดมือแล้วมันนี่ สำเร็จบาทนี่ หมดแล้วล่ะ เดี๋ยวเรากินข้าวกินน้ำแล้วเราเฮ็ดต่ออีก เทตีน เทตีนเสา ไว้ สิบหกต้น
เรียบร้อย
ยังเลยงานเรายังบ่แล้วยังเท
อะไรอีกอันนึง มาอีกอันสุดท้ายนะใส่หลายๆตัวน้อยก็ได้นะ
<laughs> เอา เอาไปจิ้มเชื่อแล้วว่า ได้ยังมากินชวน ทีมงานกิน
ลมงวดตัวหนึ่ง
งัว เขานะ
เท่านี้แหละงวดตัวหนึ่งนะ
เอาคือพอพอกินนะ ดมมาว่า
หลาย หักหลายบอลแบงได้งวดตัวเดียว นี่แหละ แล้วก็มีต้มพร้อมได้นี่ สองถุงนี่
พอกินมาเลย
กินต้มมันละ
แล้วก็ลาบอีกเออยังอีกลาบสองถุงเนาะ
เดี๋ยวมีชุด รับสองถุง
ลาบสองถุงต้มสองถุง
จับ
ส้มผักถุงหนึ่ง
นี่สองสมผักนั่น
จับมาได้ก็เป็นบักจ่อยนะจับมาได้
โอ้ยังอีกถุงหนึ่งใช่เนาะเป็นสองอีกอันนี้ก็
นี่ฮะ
มา
อ่า
โอ้เฮียละเฮียละ
เอาไปเทิดแล้วมัน
ลาบลาบลาบ
อะไรคือถั่วเดียวแต่
คือว่าเขาสิไปที่เลิศโทษน้ำน้ำอยู่สาม
ตัวนี้คือไอ้ตัวเดียว
มันมี
ต้นว่า
อันอันเดียวเนาะ
นี่นี่เขาไปต้นนั้นก้อนบ่
เออตัวเดียวเนี่ยคนกับบริลายมามามา
มากินข้าวกัน
พอดีพอดี
ข้าวว่าจะเมื่อ
มามากินข้าวนำกัน
พอดีเต็มพระเขา
เห็นมาอยู่นะ ฮะ
มานะไปแห้งแห้งแล้วเดิน
เพิ่มมาสบายโจกเอา
โอ้ยคือก็
นี่ก็สบายแล้วดิ
กล้องพี่แล้วมันก็ง่ายแล้วกันจบกันนะ เอากินข้าวอิ่มแล้วแกไปได้เด้เด้นี่มาเลยนี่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 เฮ้จับกกนี่เลยนี่นะโอ้กาย
แหลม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 
ฮะ เห็นแต่เครื่องหนึ่ง
เห็น เห็นเครื่องหนึ่ง
อ้วนลง
พูนกาดจะกกจิกคุณ วันนี้ง่ายมันเลยเนาะ
มันถือว่าเครื่องเดียวหนึ่งเด้อ
อ่า
งาไม้ติ่งว่าเงี้ยวเงี้ยวอยู่
มันลม
ใส่ลูกอยู่บ่ล่ะ
เรียบร้อยโอ้โหแน่นอนเลย <laughs> ไปเก็บไปเก็บไปเก็บ เห็นมาน่ะไปเก็บนะไหม เด้ เห็นมา เห็นหน้าเด็กขี้ดินนั่น ตาตับมาลีบักนี่
ไปเอานก
ค่อยไปใกล้ๆได้นะเห็นว่า
กลับมา
อาจับนะแม่ โจมเอาคักก็เลยจับนก ได้ปิ้งเลยได้หัน อ้าว ยัง
ใส่นะอันทอน้ำ
นะสบายดี
สบายดีคือเก่า
คือเก้า
แล้วเมื่อคืนนี่มานบ่
ได้อยู่ได้สี่ตัวเรื่องคืนนี่นะ
สี่ตู้
ได้ตัวเกือบโลกับตัวหนึ่ง พันนวดพันจัดเมื่อคืน
ใน ในโพสต์นั้นได้เงามันนะบ่
เออแถวนั้นแหละยังลายนู่นนะว่าคนยิ่งพลาดยิ่งป้อยให้กับบักลายนะ
ปล่อยน้ำ
เออ
มันต้องปล่อยน้ำได้ตัวเด่นน้อยจะปล่อยน้ำเอาไปมันใหญ่เมื่อไหร่จะไปเอา
เออ
เวลาไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวเอากินข้าวอิ่มแล้วก็พักจังน้อยข้าวย่อยก่อนนะเดี๋ยว ตีนเจ้าต่ออีก มืดมือมือนี่คือจะเหลวมืดพละ เอาสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ลาไปจำนี้เลยพี่น้อง